ขังคุณพ่อไว้ในห้องน้ำแม่ให้คุณพ่ออยู่กับโถส้วมนานๆ
เสียงอะไรเนี่ยปิ่นมุกใบหยก
ไม่เปิดไม่เปิด
เห็นทีต้องมุดโถส้วมออกซะแล้ว
<laughs> แกคุณพ่อนี่สนุกจังเลยเนาะ เฮ้ยปิ่นมุกนั่นอะไรอ่ะ
พวกหนูสองคนขังพ่อไว้ในห้องน้ำพ่อเลยต้องเป็นแบบไหน คิดว่าจะรอดเหรอเฮ้อ
เดี๋ยวคุณพ่อก็จะลงมาแล้วเอาตุ๊กตามาวางไว้ตรงนี้แกล้งพ่อดีกว่าจัดไปจัดไป คุณพ่อจะตกใจแน่เหรอแค่นี้เองอ่ะเธอคิดว่าฉันแกล้งพ่อมากี่ครั้งอ่ะครั้งนี้ครั้งที่62แล้วเฮ้ยนั่นไงคุณพ่อมาแล้วหลบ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 แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ปิ่นมุกใบหยก
คุณพ่อนี่อ่อนจังเลยนะคะ
แกล้งพ่ออีกแล้วเหรอเนี่ย แกล้งพ่อทุกวันเลยเนี่ยตกใจหมดเลยนะเนี่ยเอาตุ๊กตาตัวนี้มาวางไว้อะ
ก็คุณพ่อน่ะน่าแกล้งยังไงล่ะคะ
ครั้งต่อไปอย่าแกล้งพ่ออีกนะปิ่นมุกใบหยก พ่อกลัว
ครั้งต่อไปแกล้งคุณพ่ออะไรดีอะขังคุณพ่อไว้ในห้องน้ำแม่ให้คุณพ่ออยู่กับโถส้วมนานๆจัดไป
ปวดท้องจังเลยเว้ย เฮ้ยแกล้งพ่อทำไมพ่อยังเจ็บท้องอยู่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
แสดงว่ายาถ่ายอ่ะได้ผลสินะปิ่นมุกพ่อเจ็บท้องเลย
ปิ่นมุกใบหยกเนี่ยทำไมชอบแกล้งพ่ออย่างนี้เนี่ย เป็นลูกนิสัยไม่ดีเลย เสียงอะไรเนี่ย ปิ่นมุกใบหยก ปิ่นมุกใบหยก เฮ้ยล็อกพ่ออีกแล้วเหรอเนี่ยแกล้งพ่ออีกแล้ว เฮ้ย ปิ่นมุกใบหยก ปิ่นมุกใบหยก
ไม่เปิดไม่เปิด
ปิ่นมุกใบหยกเปิด
<laughs> สะใจจังเลยคุณพ่อจะออกไม่ได้เนี่ย
สวยแล้วสิ ปิ่นมุกใบหยกแกล้งเราอีกแล้ว ออกทางไหนดีเนี่ย เห็นทีต้องมุดโถส้วมออกซะแล้ว เฮ้ย
ฮะคุณพ่อเงียบไปแล้วอ่ะไหนเปิดดูสิ เฮ้ยโถส้วมก็หายไปด้วยอ่ะ
โถส้วมก็หายไปด้วย
<laughs> แกคุณพ่อนี่สนุกจังเลยเนาะใช่ใช่แต่ก็ไม่รู้เนาะว่าคุณพ่อหายไปไหนกับโถส้วมเนี่ย <laughs> เฮ้ยปิ่นมุก นั่นอะไรอ่ะ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์เอ๋ตัวเอง
เฮ้ยคุณพ่อกลายเป็นโถส้วมไปแล้วเหรอเนี่ยทำยังไงดีปิ่นมุก
พวกหนูสองคนขังพ่อไว้ในห้องน้ำพ่อเลยต้องเป็นแบบไหน
พวกหนูแค่แกล้งพ่อเองนะคะอย่าทำอะไรพวกหนูเลย
ไม่ได้ต้องตาย
เฮ้ย เฮ้ย
คิดว่าจะรอดเหรอ
เฮ้ย เราไม่น่าแกล้งคุณพ่อแบบนี้เลยอ่ะใบหยก
ไปไหนแล้วล่ะเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลย
เราออกไปด้านหน้าแล้วเข้าบ้านกันไหมอ่ะคุณพ่อโถส้วมเดินไปทางนู้นแล้วอ่ะไปแล้วปิ่นมุก เฮ้ยมันล็อกอะปิ่นมุกทำยังไงดี เฮ้ยคุณพ่อ
ใช่แล้วยังไงล่ะ
เฮ้ยคุณพ่อ
แกล้งพ่อดีนักนะเจ้าลูกนิสัยแย่เจ้าลูกนิสัยไม่ดีฮะ
คุณพ่ออย่าทำอะไรพวกหนูเลยนะคะคุณพ่อหัวโถส้วมคุณพ่องั้นต่อไปนี้หนูจะไม่แกล้งคุณพ่อแล้วค่ะ
เอาก็ได้ก็ได้ครั้งนี้พ่อจะปล่อยไปก็แล้วกันนะ
หนูผิดไปแล้วหนูจะไม่แกล้งพ่ออีกแล้วค่ะคุณพ่อกลับมาเป็นคุณพ่อของหนูแล้วเลิกเป็นคุณพ่อหัวโถส้วมเถอะค่ะ
กลับล่าง เป็นคุณพ่อสุดหล่อ
ฮะคุณพ่อ
กลับมาแล้วลูก ต่อไปก็อย่าแกล้งพ่อแบบนี้ไม่งั้นพ่อจะกลายเป็นผีหัวโถส้วมมาจัดการกับลูก เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ฉันไปซื้อขนมที่ร้านใกล้ๆแป๊บเดียวเธอรอฉันอยู่ที่หน้าบ้านได้เลย รีบกลับมาล่ะฉันก็อยากจะกินขนมเหมือนกันนะโอเคโอเค
นี่ไง
เฮ้ย
หมายเกียรติท่านดีๆ
เฮ้ยปิ่นมุกนี่มันค่ำแล้วนะจะออกไปจริงๆหรอฉันไปซื้อขนมที่ร้านใกล้ๆแป๊บเดียวและอีกอย่างฉันปั่นจักรยานไปด้วยไม่ต้องห่วงหรอกนะเธอรอฉันอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยก็ได้ก็ได้ไป ไปไปปิ่นมุกไป รีบกลับมาล่ะฉันก็อยากจะกินขนมเหมือนกันนะโอเคโอเค ฮะทำไมขนมเยอะจังเนี่ยก่อนจะเข้าบ้านกินคนเดียวดีกว่ามาไม่ต้องแบ่งใบหยกเนาะดูซิมีอะไรบ้าง กินอันนี้ดีกว่าของโปรดของฉัน นี่ สวยเลย ขนมรสชีสแสนอร่อยไม่ต้องแบ่งใบหยกหรอก เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
จ๊ะเอ๋รู้จัก Skibidi ไหม
เฮ้ย
นี่ไง ไม้เกียรติดีๆ
เฮ้ย เฮ้ย เร็วๆเข้ามาเร็วปิ่นมุกปิดประตูเราไปโยม นั่นไง ฉันบอกแล้วปิ่นมุกว่าอย่ากลับค่ำมันอันตราย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ ผี Skibidi อ่ะ น่ากลัวสุดๆเลย ไปๆเข้าบ้านกันได้แล้ว ต่อไปก็อย่ากลับค่ำนะปิ่นมุก โอเคโอเค
ถ้าเจออีกไม่รอดแน่
เฮ้ย ฉันกลัว มานี่ฉันรับเอง ฮัลโหล
โทรหา Skibidi toilet ทำไม พวกแกต้องตาย
อยู่แถวนี้สินะ
ฮ่าเข้าไม่ได้ละสิ
เฮ้ย ใครบอกว่าฉันเข้าไม่ได้ล่ะ
เฮ้ย
ฉันลอยได้ด้วย
วันนี้เราออกไปเล่นอะไรกันดีนะ นี่ใบหยกเราออกไปเล่นอะไรกันดีอ่ะ ไม่รู้สิ ลงไปข้างล่างก่อนมา ก่อนจะออกไปเล่นก็หวีผมหน่อยสิใบหยก เราลองโทรหา Skibidi Toilet ไหม ที่กำลังฮิตๆน่ะ จะบ้าเหรอ เขาก็บอกอยู่ว่าเบอร์นั้นน่ะมันเบอร์ปลอม ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอก แต่ฉันเชื่อนะว่า Skibidi Toilet น่ะมีจริงโอ้ไร้สาระ มา เดี๋ยวฉันลองโทรดู เบอร์นี้แหละ 098732 นี่ โทรติดอยู่นะ แต่ไม่มีคนรับอ่ะเฮ้ยสงสัยของปลอมแน่เลยเนาะ เฮ้ย รับเลยใบหยก แต่ฉันกลัว มานี่ฉันรับเอง ฮัลโหล
โทรหา Skibidi toilet ทำไม พวกแกต้องตาย
เขาพูดอะไรอ่ะ เฮ้ย เขาบอกว่าเขาจะฆ่าเราอ่ะ แต่ว่ามันคงไม่รู้หรอกว่าบ้านเราอยู่ไหน เสียงเพลงอะไรอ่ะ เธอได้ยินไหมปิ่นมุก ฉันได้ยินน่ะ
อยู่แถวนี้สินะ อยู่ไหนเอ่ย เอาเจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยปิ่นมุกรีบไปปิดประตูรั้วหน้าบ้านแล้ว
ไม่รอดหรอก
เฮ้ย ฮ่าเข้าไม่ได้ละสิ
เฮ้ย เฮ้ยใครบอกว่าฉันเข้าไม่ได้ล่ะฉันลอยได้ด้วย
อย่าทำอะไรพวกหนูเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ
หนูโทรไปหา Skibidi Toilet แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาบ้านเราค่ะ และเขาบอกว่าจะฆ่าพวกเราด้วยค่ะคุณแม่
ฮะลูก ทำไมลูกทำแบบนี้อะโทรไปหาคนแปลกหน้าได้ยังไง ต่อให้จะเป็นเบอร์จริงหรือไม่จริง เราก็ไม่ควรโทรนะลูก เพราะเบอร์โทรน่ะสามารถทราบที่อยู่เราได้ เขาก็เลยมาหาเราแบบนี้แหละ
นั่นแหละลูกเธอถึงต้องตาย
ไว้ชีวิตลูกฉันเถอะ ฉันจะสั่งสอนลูกไม่ให้โทรเบอร์มั่วซั่วอีกแล้ว จะไม่รบกวนคุณอีกแล้ว Skibidi Toilet
ก็ได้ก็ได้คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกล่ะเฮ้อฮ่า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 
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ